อ่ะอันนี้ก็คือว่า
คุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพที่มีคุณค่า
เขาสามารถพูดเป็นภาษาไทยได้นะครับ อืม
และมีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่ใช่ไหม
โอเคนะฮะ หลังจากที่เราได้ข้อความเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมกด submit นะครับนะ อ่า นี่คือตัวอย่างที่ได้นะครับนะ อ่า โอเคนะฮะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะนะครับ และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งนะครับนะ เราสามารถให้ เอ ไอ นะครับทำงานแทนเราได้แล้วนะครับนะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูว่า เอ ไอ เนี่ยนะครับสามารถที่จะทำเงินเนี่ยได้อย่างไรนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ประกอบการนะครับนะ คุณจะขายสินค้าด้วย เอ ไอ อย่างไรนะ และถ้าเกิดว่าคุณจะทำเงินออนไลน์ด้วย YouTube เนี่ยนะครับนะ คุณจะเอา เอ ไอ เนี่ยมาทำอย่างไรนะ มีทั้ง เอ ไอ สำหรับเพลงแล้วก็ เอ ไอ นะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากที่จะทำเรื่องเล่าต่างๆนะครับ เอาละครับแล้วเราไปดูกันครับ เอ ไอ ตัวนี้นะครับนะมีชื่อว่า HeyGen ครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปลองทำก่อนนะครับนะ ซึ่ง เอ ไอ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะทำเนี่ยคนสามารถที่จะพูดได้นะครับ เบื้องต้นนะครับนะเราเข้ามาที่ heygen dot com นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเข้าไม่เป็นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับนะฝั่งนี้นะครับจะมีหน้าตาที่เป็นหน้า home นะครับนะมีวิดีโออวตารนะครับเราสามารถที่จะสร้างอวตารหรือว่าตัวแทนนะที่เป็นแทนคนได้นั่นเองนะครับ เบื้องต้นนะฮะผมนะฮะจะใช้ตัว photo ก็คือมีรูปนะครับ ผมจะอัปโหลดรูปขึ้นไปนะอ่านี่ครับอัปโหลดรูปขึ้นไปนะครับ ผมไปหารูปมาก่อน เบื้องต้นนะครับ ผมอัปโหลดรูปเข้าไปนะครับนะอ่าโอเคนะครับนะตรงนี้ตอนนี้ผมอัปโหลดรูปเข้ามาแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยผมได้มีการ test ก่อนหน้านี้ให้เราดูแล้วนะครับ อันนี้นี่รูปที่ผมเพิ่งอัปโหลดขึ้นมานะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับนะอันนี้คือเป็นรูปที่เป็นภาพนิ่งนะครับ ทุกคนหลังจากนั้นนะครับนะเราจะทำยังไงต่อนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไข edit avatar ตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าเราจะ create ก็ได้นะ อันนี้นะครับเราจะเลือกได้ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอน สมมุติว่าเราจะทำคลิปสั้นนะครับอ่าเรามาที่แนวตั้งนะครับนะ หลังจากนั้นนะครับเราลองคลิกตรงนี้ดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นกด play video อ่าอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จริงๆเลยนะครับ มันสามารถที่จะเลือกได้หลายภาษานะครับ ผมคลิกไปตรงนี้นะครับนะ เราก็อาจจะเลือกเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ทุกคนนะอ่านี้คลิกที่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกนะ แล้วก็ค้นหานะครับ คนไทยนะฮะ มีไหมนะครับ อ่า ภาษาไทยมีใครบ้างนะฮะ เราอาจจะลาก็ได้นะครับ อ่า คลิกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงผู้หญิงนะครับ เบื้องต้นนะครับ เรามาเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับนะ อ่า นี่ก็คือเราสามารถที่จะใส่ข้อความลงไปได้นะครับ สมมุติว่าผมมีข้อความนะครับ ผมก็ต้องมาใส่ข้อความตรงนี้เพื่อให้ เอ ไอ นะครับ สามารถที่จะพูดแทนเราได้นะครับ และถ้าเกิดว่าคุณไม่มีข้อความครับ คุณไปใช้ เอ ไอ ที่ชื่อว่า ChatGPT ได้นะครับเอาละนะครับนะ ตอนนี้ผมใส่ข้อความลงไปแล้วนะครับ ผมก็กด play เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนนะ หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ เขาก็ขยับนะ
ไหม เราขอแนะนำรังนกแท้จากรังนกเทียมผลิตภัณฑ์ที่ถูก
เห็นไหม นะฮะ อ่ะอันนี้ก็คือว่า
คุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพที่มีคุณค่า
เขาสามารถพูดเป็นภาษาไทยได้นะครับ อืม
และมีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่ใช่ไหม
โอเคนะฮะ หลังจากที่เราได้ข้อความเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมกด submit นะครับนะ แล้วก็กดนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเดี๋ยวผมก็กด submit จริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งแบบจ่ายเงินนะครับนะ แล้วก็แบบฟรีนะ แบบฟรีเนี่ยฮะ ก็จะมีลายน้ำคุณลองสมัครดูก่อนก็ได้นะครับผมกดให้มันประมวลผลนะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับนะ เรามาดูว่าหลังจากที่ประมวลผลเสร็จนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ อ่า นี่คือตัวอย่างที่ได้นะครับนะ อ่า โอเคนะฮะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะนะครับ
คุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพที่มีคุณค่า
เห็นไหมทุกคน
ร่างกายอยู่ใช่ไหม เราขอแนะนำรังนกแท้จากรังนกเจมผลิตภัณฑ์ที่ถูกคัดสรรมาอย่างพิถีพิถันเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ
เหมือนคนจริงๆนะครับทุกคนนะฮะเราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ขายสินค้าได้เลยนะครับเอาไปตัดต่อใน CapCut เพิ่มเติมก็ได้นะครับและนี่คือหนึ่งตัวอย่างเฉยๆนะครับนะที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับคุณจะเอาคนเนี้ยไปเล่าเรื่องอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการนะครับตัวอย่างนี้เป็นช่องเพลงที่ผมสร้างขึ้นเองนะครับนะซึ่งอันนี้เป็นเพลงที่ทำจาก เอ ไอ นะครับเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะทุกคนนะอ่าผมจะให้ดูนะครับ
เราจะไปผจญภัย
เห็นไหม
นะครับ
นี่คือตัวอย่างนะครับ
ผลไม้
นี่คือเสียงเพลงเสียงเพลงที่เกิดขึ้นจาก เอ ไอ นะทุกคน
ยีราฟตัวใหญ่นกปลาม้าแมวร้องเพลงสนุกไปสนารักสนุกสนาน
น่าเนี่ยครับนี่คือเสียงเพลงที่เกิดขึ้นจาก เอ ไอ เป็นคนร้องโอเคไหมนะฮะนะฮะได้เงินไหมนี่ครับได้เงินจริงๆครับผมเนี่ยนะครับนะลงไปแล้วก็มีคนดูเนี่ย สองหมื่น กว่าครั้งแล้วก็ได้เงินมาเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทในเบื้องต้นนะครับนี่คือหนึ่งคลิปและใช้ เอ ไอ ร้องครับทุกคนนะอันนี้นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับนอกจากเราสามารถที่จะลงใน YouTube ได้เนี่ยไปลงใน TikTok ก็ได้ครับนี่คือช่อง TikTok นะครับอีกช่องหนึ่งที่เป็นของผมนะครับนะเรามาดูตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าคุณนะฮะอยากร้องเพลงต่างประเทศนะครับที่เป็นเพลงเด็กคุณจะทำยังไงอันนี้ผมดูตัวอย่างนะครับเห็นไหมมีคนดูนะครับ อันเนี้ยเป็น เอ ไอ นะครับที่ร้องเพลงนะครับทุกคน เห็นไหม นะฮะเราใช้ เอ ไอ ร้องนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ เอ ไอ เนี่ยนะครับในการสร้างพวกตัวละครต่างๆได้นะครับ อ่านี่คือหนึ่งตัวอย่างนะที่เราสามารถที่จะทำตัวที่เป็นคลิป เอ ไอ ได้นะครับและถ้าเกิดว่าใครนะอยากทำช่องต่างประเทศคุณจะทำยังไงนี่ฮะผมจะทำให้ดูนะครับว่านี่คือช่องต่างประเทศนี่คือตัวอย่างนะเห็นไหมคนตามอยู่ สี่แสนนะครับช่องนี้เนี่ยนะครับ
If you were a soldier in World War Two, you had to avoid
นี่คือคลิปนะ ฮะ ที่เราสามารถที่จะใช้ เอ ไอ เนี่ย
bribes.
ทำได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ
Especially the case for American soldiers who earned five times more than their British comrades.
และถ้าเกิดว่าคุณเอาช่องนี้นะครับไปเช็คดูในเว็บต่างประเทศนะครับคุณจะพบว่าเขาเนี่ยนะฮะสามารถที่จะทำเงินได้เนี่ยเดือนละหลายหมื่นบาทด้วยกันนะครับและถ้าเกิดว่าคุณเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับนะคุณเนี่ยครับตัดสินใจที่จะใช้ เอ ไอ ในการที่จะช่วยทำเงินในการที่ช่วยขายของออนไลน์หรือว่าใช้ เอ ไอ เนี่ยพูดแทนเรานะครับนะคุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมมีคลาสที่ชื่อว่า วิดีโอ AI สร้างรายได้นะครับและถ้าเกิดใครสนใจสามารถที่จะทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยคอมเมนต์ด้านล่างว่าชอบเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ทำอะไรนะครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามครูยูดูแล YouTube ไว้ และกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเพื่อแจ้งเตือนความรู้ดีๆก่อนใคร